การน้อมใจเพื่อตัดโอรัมภาคิยสัญโญชน์ เมื่อภิกขุน้อมใจไปอย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมี ของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มี ของเราก็จักไม่มี ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงตัดโอรัมภาคิยสัญโญชน์ได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ภิกขุน้อมใจไปอย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมี ของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มี ของเราก็จักไม่มี ดังนี้ พึงตัดโอรัมภาคิยสัญโญชน์ได้อย่างไรพระเจ้าข้า ภิกขุ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วในโลกนี้ ไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัพบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัพบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัพบุรุษ ย่อมตามเห็นรูปเป็นตน ตามเห็นตนเป็นรูป ตามเห็นรูปมีในตน ตามเห็นตนมีในรูป ย่อมตามเห็นเวทนาเป็นตน ตามเห็นตนเป็นเวทนา ตามเห็นเวทนามีในตน ตามเห็นตนมีในเวทนา ย่อมตามเห็นสัญญาเป็นตน ตามเห็นตนเป็นสัญญา ตามเห็นสัญญามีในตน ตามเห็นตนมีในสัญญา ย่อมตามเห็นสังขารเป็นตน ตามเห็นตนเป็นสังขาร ตามเห็นสังขารมีในตน ตามเห็นตนมีในสังขาร ย่อมตามเห็นวิญญาณเป็นตน ตามเห็นตนเป็นวิญญาณ ตามเห็นวิญญาณมีในตน ตามเห็นตนมีในวิญญาณ เธอย่อมไม่รู้ชัดซึ่งรูป อันไม่เที่ยง ตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งเวทนา อันไม่เที่ยง ตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งสัญญา อันไม่เที่ยง ตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งสังขาร อันไม่เที่ยง ตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมไม่รู้ชัดซึ่งวิญญาณ อันไม่เที่ยง ตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ไม่รู้ชัดซึ่งรูป อันเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ไม่รู้ชัดซึ่งเวทนา อันเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ไม่รู้ชัดซึ่งสัญญา อันเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ไม่รู้ชัดซึ่งสังขาร อันเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ไม่รู้ชัดซึ่งวิญญาณ อันเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ไม่รู้ชัดซึ่งรูปอันเป็นอนัตตาตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา ไม่รู้ชัดซึ่งเวทนา อันเป็นอนัตตาตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา ไม่รู้ชัดซึ่งสัญญา อันเป็นอนัตตา ตามความเป็นจริง ว่าเป็นอนัตตา ไม่รู้ชัดซึ่งสังขาร อันเป็นอนัตตาตามความเป็นจริง ว่าเป็นอนัตตา ไม่รู้ชัดซึ่งวิญญาณ อันเป็นอนัตตาตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา ไม่รู้ชัดซึ่งรูปอันปัจจัยปรุงแต่ง ตามความเป็นจริง ว่าปัจจัยปรุงแต่ง ไม่รู้ชัดซึ่งเวทนา อันปัจจัยปรุงแต่ง ตามความเป็นจริง ว่าปัจจัยปรุงแต่ง ไม่รู้ชัดซึ่งสัญญา อันปัจจัยปรุงแต่ง ตามความเป็นจริง ว่าปัจจัยปรุงแต่ง ไม่รู้ชัดซึ่งสังขาร อันปัจจัยปรุงแต่ง ตามความเป็นจริง ว่าปัจจัยปรุงแต่ง ไม่รู้ชัดซึ่งวิญญาณ อันปัจจัยปรุงแต่ง ตามความเป็นจริง ว่าปัจจัยปรุงแต่ง ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่าแม้รูป จักเป็นไป ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า แม้เวทนาจักเป็นไป ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า แม้สัญญา จักเป็นไป ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า แม้สังขารทั้งหลาย จักเป็นไป ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า แม้วิญญาณจักเป็นไป ภิกขุ ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ได้เห็นพระอริยะ ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับการแนะนำดี ในธรรมของพระอริยะ ได้เห็นสัพบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัพบุรุษ ได้รับการแนะนำดีในธรรมของสัพบุรุษ ย่อมไม่ตามเห็นรูปเป็นตน ไม่ตามเห็นตนเป็นรูป ไม่ตามเห็นรูปมีในตน ไม่ตามเห็นตนมีในรูป ย่อมไม่ตามเห็นเวทนาเป็นตน ไม่ตามเห็นตนเป็นเวทนา ไม่ตามเห็นเวทนามีในตน ไม่ตามเห็นตนมีในเวทนา ย่อมไม่ตามเห็นสัญญาเป็นตน ไม่ตามเห็นตนเป็นสัญญา ไม่ตามเห็นสัญญามีในตน ไม่ตามเห็นตนมีในสัญญา ย่อมไม่ตามเห็นสังขารเป็นตน ไม่ตามเห็นตนเป็นสังขาร ไม่ตามเห็นสังขารมีในตน ไม่ตามเห็นตนมีในสังขาร ย่อมไม่ตามเห็นวิญญาณเป็นตน ไม่ตามเห็นตนเป็นวิญญาณ ไม่ตามเห็นวิญญาณมีในตน ไม่ตามเห็นตนมีในวิญญาณ เธอย่อมรู้ชัดซึ่งรูปอันไม่เที่ยง ตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนา อันไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมรู้ชัดซึ่งสัญญาอันไม่เที่ยง ตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมรู้ชัดซึ่งสังขารอันไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมรู้ชัดซึ่งวิญญาณอันไม่เที่ยงตามความเป็นจริงว่าไม่เที่ยง ย่อมรู้ชัดซึ่งรูปอันเป็นทุกข์ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนาอันเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ย่อมรู้ชัดซึ่งสัญญาอันเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ย่อมรู้ชัดซึ่งสังขาร อันเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ย่อมรู้ชัดซึ่งวิญญาณอันเป็นทุกข์ ตามความเป็นจริงว่าเป็นทุกข์ ย่อมรู้ชัดซึ่งรูปอันเป็นอนัตตา ตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา ย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนา อันเป็นอนัตตาตามความเป็นจริงว่าเป็นอนัตตา ย่อมรู้ชัดซึ่งสัญญาอันเป็นอนัตตา ตามความเป็นจริง ว่าเป็นอนัตตา ย่อมรู้ชัดซึ่งสังขารอันเป็นอนัตตาตามความเป็นจริง ว่าเป็นอนัตตา ย่อมรู้ชัดซึ่งวิญญาณอันเป็นอนัตตาตามความเป็นจริง ว่าเป็นอนัตตา ย่อมรู้ชัดซึ่งรูป อันปัจจัยปรุงแต่ง ตามความเป็นจริง ว่าปัจจัยปรุงแต่ง ย่อมรู้ชัดซึ่งเวทนา อันปัจจัยปรุงแต่ง ตามความเป็นจริง ว่าปัจจัยปรุงแต่ง ย่อมรู้ชัดซึ่งสัญญาอันปัจจัยปรุงแต่ง ตามความเป็นจริง ว่าปัจจัยปรุงแต่ง ย่อมรู้ชัดซึ่งสังขาร อันปัจจัยปรุงแต่ง ตามความเป็นจริง ว่าปัจจัยปรุงแต่ง ย่อมรู้ชัดซึ่งวิญญาณ อันปัจจัยปรุงแต่ง ตามความเป็นจริง ว่าปัจจัยปรุงแต่ง ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า แม้รูปจักเป็นไป ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า แม้เวทนาจักเป็นไป ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า แม้สัญญาจักเป็นไป ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า แม้สังขารทั้งหลาย จักเป็นไป ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่า แม้วิญญาณจักเป็นไป ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงเช่นนั้น เพราะเห็นความเป็นต่างๆของรูป ของเวทนา ของสัญญา ของสังขารทั้งหลาย ของวิญญาณ ภิกขุ เมื่อภิกขุน้อมใจไปอย่างนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมี ของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มี ของเราก็จักไม่มี ดังนี้ ภิกขุนั้นพึงตัดโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ด้วยอาการอย่างนี้แล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกขุน้อมใจไปอยู่อย่างนี้ พึงตัดโอรัมภาคิยสัญโยชน์เสียได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อภิกขุรู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไร อาสวะทั้งหลาย จึงจะสิ้นไปในกาลเป็นลำดับ ภิกขุ ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้วในโลกนี้ ไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัพบุรุษ ไม่ฉลาดในธรรมของสัพบุรุษ ไม่ได้รับการแนะนำในธรรมของสัพบุรุษ ย่อมถึงความสะดุ้งในฐานะอันไม่ควรสะดุ้ง ภิกขุ ก็ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับแล้ว ย่อมมีความสะดุ้งดังนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมี ของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มี ของเราก็จักไม่มี ดังนี้ ภิกขุ ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ได้เห็นพระอริยะ ฉลาดในธรรมของพระอริยะ ได้รับการแนะนำดีในธรรมของพระอริยะ ได้เห็นสัพบุรุษ ฉลาดในธรรมของสัพบุรุษ ได้รับการแนะนำดีในธรรมของสัพบุรุษ ย่อมไม่ถึงความสะดุ้ง ในฐานะอันไม่ควรสะดุ้ง ภิกขุ อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ไม่มีความสะดุ้งดังนี้ว่า ถ้าเราไม่พึงมี ของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มี ของเราก็จักไม่มี ดังนี้ ภิกขุ วิญญาณซึ่งเข้าถือเอารูปตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุ วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์ มีเวทนาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุ วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสัญญาเป็นอารมณ์ มีสัญญาเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุ วิญญาณซึ่งเข้าถือเอาสังขารตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่ได้ เป็นวิญญาณที่มีสังขารเป็นอารมณ์ มีสังขารเป็นที่ตั้งอาศัย มีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพ ก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ ภิกขุ ผู้ใดจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เราจักบัญญัติการมา การไป การจุติ การอุบัติ หรือความเจริญ ความงอกงาม ความไพบูลย์แห่งวิญญาณ โดยเว้นจากรูป จากเวทนา จากสัญญา จากสังขาร ดังนี้ ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ภิกขุ ถ้าราคะในรูปธาตุเป็นอันภิกขุละได้แล้ว เพราะละราคะนั้นได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณย่อมขาดลง ที่ตั้งแห่งวิญญาณย่อมไม่มี ถ้าราคะในเวทนาธาตุเป็นอันภิกขุละได้แล้ว เพราะละราคะนั้นได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณย่อมขาดลง ที่ตั้งแห่งวิญญาณย่อมไม่มี ถ้าราคะในสัญญาธาตุเป็นอันภิกขุละได้แล้ว เพราะละราคะนั้นได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณย่อมขาดลง ที่ตั้งแห่งวิญญาณย่อมไม่มี ถ้าราคะในสังขารธาตุเป็นอันภิกขุละได้แล้ว เพราะละราคะนั้นได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณย่อมขาดลง ที่ตั้งแห่งวิญญาณย่อมไม่มี ถ้าราคะในวิญญาณธาตุเป็นอันภิกขุละได้แล้ว เพราะละราคะนั้นได้ อารมณ์สำหรับวิญญาณย่อมขาดลง ที่ตั้งแห่งวิญญาณย่อมไม่มี วิญญาณอันไม่มีที่ตั้งนั้น ก็ไม่งอกงาม ไม่ถูกปรุงแต่ง ย่อมหลุดพ้นไป เพราะหลุดพ้นแล้วจึงดำรงอยู่ เพราะดำรงอยู่จึงยินดี เพราะยินดีแล้วจึงไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้แล อาสวะทั้งหลายย่อมสิ้นไปในกาลเป็นลำดับ